สวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกคลิปหนึ่งนะครับ มาดู ลานหิน ดูถ้ำสหายนะครับ ว่าผมจะหาเห็นไหม ได้ยินเขาเล่ามาครับแถวนี้ ครับ นี่เป็นน้ำลอด ใต้พื้น หิน จะกลับไปหาเห็ดเพาะอีกตรงนั้นด้วย เป็นลานหินกว้างครับ เครื่องบินลงได้นะครับแถวนี้ นี่ครับ เป็นลานดอกฮักครับ ดอกลัก ดอกลักป่า ที่นี่สวยนะครับ วิวสวยเนอะภูเขาล้อมรอบ นี่สวยครับ ภูเขาล้อมรอบ พาเดินดูด่านดอกฮัก ดอกรัก เจ็ดสิบห้ายังเบิ่ง นี่ครับ เครื่องบินลงได้เลยครับแถวนี้ มันเป็นด่านผ่านพลานขี้หินครับ เดี๋ยว ย่างไปเบิ่ง ถ้ำครับว่าจะเห็นบ่ แถวนี้ครับ เดี๋ยวค่อยย่างเลาะไปหาเบิ่งเห็ดครับ มองนี้คล้ายๆกับหลุมระเบิดครับ คล้ายๆกับหลุมระเบิดตกใช่ครับเนี่ย เป็นอ่างๆอยู่ครับเนี่ย เป็นด่านกว้างครับ เครื่องบินลงจอดได้หลายลำครับแถวนี้ ถ้าเอาต้นดอกลักออกนี่ครับ ก็เจ้ามากองหินไว้เห็นยังครับนี่ รู้ว่าเขาเอาหินมากองไว้ทำไมครับแถวนี้ นี่นะครับ ข้างล่างจะเป็นสวนพื้นบ้านครับ น่าจะมีถ้ำไม่รู้อยู่ตรงไหนครับถ้ำน่าจะอยู่ใต้นี้นะครับ นี่มีอ่างน้ำแอ่งน้ำด้วยครับ ลูกกบลูกเขียดก็หลายครับฝนตกนะอึ่งลงนี่แหละครับ อึ่งจะตกอ่างนี่นะ แถวนี้ก็เป็นตะมี่เห็ดเพาะอยู่เลยครับ นี่ถ้ำครับ ตรงนี้แหละถ้ำ น่าจะเป็นตรงนี้ถ้ำเข้าไปเขา เขามุดเข้าไปครับนี่ ตรงนี้แหละถ้ำครับ น่าจะเข้าไปนี่แหละถ้ำ ค่อยมุดเข้าไปนะครับ ไม่กล้าเข้าหรอกครับ พาเดินเลาะดูก่อน นี่เป็นลานหินกว้างมากครับโน่นถึงโน่นครับ ถึงนู่นเลยครับ <coughs> ไปตรงนู้นลานหินครับ เดี๋ยวดูถ้ำก่อนว่ามีไหมครับ เพราะว่าแถวนี้แหละน่าจะถ้ำเมื่อกี้นี้ก็ไม่รู้นะครับ ต้องให้เขา คนที่รู้พามานะครับ ว่าถ้ำอยู่ตรงไหน เดินสำรวจดูก่อนนะครับ ถ้ำอยู่ตรงไหน ถ้ำน่าจะอยู่ทางใต้นี้ครับไม่กล้าลงไปครับ แถวนี้แหละ แถวนี้แหละครับ เดินดูเรื่อยๆนะครับ น่าจะอยู่ใต้นี้แหละถ้ำ ผมไม่กล้าลงไปหรอกครับ ก็จะพาเลาะลง เลาะลงหาเห็ด ถ้ำน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ มันเป็นทางใต้นี้ เดี๋ยวเลาะหาเห็ด มันจะมีไหม แถวนี้ ดูถ้ำแล้วน่าจะถ้ำเมื่อกี้นี่ครับรูเล็กๆนะ เข้าไปข้างในจะเป็นโพรงใหญ่นะครับ ใต้ถ้ำ เราจะเดินหาเห็ดเนี่ย มีคนมาหาแล้วนะครับแถวนี้ มีคนมาหาแล้วครับแถวนี้ ไม่เหมือนหาเห็ดละโงกเห็ดเพาะหายากครับมันอยู่ใต้ดิน เห็ดละโงกมันจะนั่งอยู่ครับนั่งสงบสงบอยู่ครับ แต่เห็ดเพาะต้องสะหาครับ ต้องเขี่ยหา เห็ดเพาะต้องเขี่ยหา งั้นไม่ได้มัน ทำมาแต่แถวนี้ เขี่ยหาเห็ดเพาะ ฝนก็จะตกนะครับ แถวนี้ไม่มีครับ เนี่ยเขี่ยหา เขี่ยแบบนี้ ต้องเอาช้อนใหญ่มา จะได้ฮะ ลูกเล็กๆ นี่ได้แล้วครับนี่ลูกหนึ่งเลย นี่ครับ มาลูกหนึ่งแล้วนี่ วันนี้ได้เยอะอยู่ <laughs> หลายลูกอยู่ ตัวนี้ก็แตกนะครับนี่ลูกนี้ แตกนะกินไม่ได้ เขี่ยหาแบบนี้ ฝนจะตกมานะครับ อันนี้ไม่ได้ครับ ไปเรื่อยๆก่อน ได้ลูกหนึ่งครับ อันนี้ได้ลูกหนึ่ง เดี๋ยวนี้ได้บ้าง นี่ลูกเล็กๆครับเนี่ย ลูกเล็กๆ เก็บไปก่อน ลูกเล็กๆอยู่ ยังไม่โต นี่ได้อีกแล้วครับนี่ ลูกใหญ่ๆนะ อืมแถวนี้ได้ครับ เราไปไกล นี่ได้อีกลูกหนึ่งครับนี่ เม็ดนี้ นี่ครับ เขี่ยไปเขี่ยมาก็ได้นะครับ ลองดู ได้ไหม นี่ โอ้โหโดนมีดครับขาดครึ่งเลย นี่ได้อีกแล้วครับนี่ ได้อีกแล้วนี่ นี่ครับ ได้แล้วครับได้แล้ว มาไม่เสียเที่ยวแล้ววันนี้ ถ้าเราไม่ขุดวันนี้ไม่ได้หรอกครับ น่าแหละเขาถึงถือเสียม ถือจอบ ขุดครับ ได้อีกแล้วครับนี่ ได้อีกแล้วครับ นี่ตัวนี้ครับ ตรงนี้นี่ได้แล้วเนี่ย ได้ลูกหนึ่ง นะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อย นี่ได้แล้วลูกหนึ่งครับนี่ โอ้โหวันนี้หมานหมานโซ่หมานครับหมานหมานเด้อ นี่หน่วยหนึ่งครับนี่ นี่นี่อีกหน่วยหนึ่งนี่ นี่ไข่หนึ่งนี่ อืมหมานหมานหมานแล้วครับหมานแล้ว โซ่หมานแล้วมันนี่ นี่ได้อีกแล้วครับนี่ หน่วยหนึ่ง มันอยู่นี้เนาะ เห็ดเพาะอยู่นี้ นี่หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง ต้องได้เสียมขยันนะมาขุดเอา ได้แถวนี้ครับได้แถวนี้ หาเบิ่งแถวนี้อีก ซิมีบ่ ฟังดินแถวนี้ ที่อยู่แถวนี้แหละครับเห็ดเพาะ มันจะซ่อนตัวอยู่แถวนี้ นี่ ตรงนี้ลูกเล็กๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับได้ ลูกเล็กๆครับนี่ นี่ นี่ได้แล้วครับนี่ คลิปนี้นี่ นี่ครับ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคลิปนี้ทำไว้เท่านี้เดี๋ยวต่อคลิป สามคลิปสี่บ๊ายบาย บ๊ายบาย